เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง อยากดูหนังหรือยัง ให้ทีมงานหาพัดลมด่วน กระเดาเอ้ย มา ใครยังไม่เหนื่อยด้านหน้าก่อน มอบพิเศษวัยรุ่นก่อน เฮ้ย ไอ้น้องไม่ต้องแอบด้านข้าง ออกมาก่อนนะ ไม่มีผัวชูมือไว้ เฮ้ย ប្តីនៅខាងក្រោយ มา ย่อก่อนเนาะ เอา เร็ว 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 มา ย่อก่อน 5,000 นะครับ สั่งฉายเที่ยงคืน នេះដេញដៃเจ้าภาพอะ ធ្វើបាប DJ ណា មកពីបុរីរមឆ្ងាយផង มา ใครเต้นสวย เดี๋ยวไปลงเพจท่านเปาพากย์เขมรให้ ด้านหน้าเตรียมตัว ចេះកុហកណា មកលើឆាយ 2 ทุ่ม มา ใครมีขวดเคาะก่อน อ่ะ เคาะขวดก่อนมา